เอาละกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมนะฮะ MEE_POOH_NP อีกเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้นะฮะเราจะมาเปิดกล่องที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะหลังจากกลับมาบ้านวันนี้นะครับผมนั่นก็คือกล่องพัสดุแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร แต่เราจะมาเปิดแกะดูกันเลย ว่ามันเป็นยังไงด้วยสภาพที่รู้นะฮะว่าผ่านอุปสรรคมาเยอะเลยนะฮะดูจากสภาพนะครับ โอเค เราก็จะมาเปิดกล่องกันเลยนะครับผมโอ้มา กล่องสภาพนี้ดูทรงวันนี้ฝนน่าจะตกหนัก กล่องเยินมากทุกคน นะฮะ แล้วพอดีโหที่จริงยังคิดอยู่ว่าจะเอามาถ่ายคลิปได้ไหมเพราะว่าดูสิโหสภาพกล่อง นี่กล่องหรือเก่งเนี่ย <laughs> กล่องหรือเข่ง <laughs> กล่องหรือเก่งเข่งเหี้ยเลยนะขอโทษนะครับผมที่พูดคำหยาบนะฮะแต่ว่ามันเป็นสไตล์ครับผมสไตล์ของผมนะฮะนะฮะใครฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ช่างแม่งนะครับผมโอเค ไม่รู้ว่าเปิดยังไง <laughs> โอเคอ่านี่เปิดอย่างนี้โอเคนี่นะครับผมถ่ายมาเรียบร้อยอันนี้อะไรเอ่ยเฮ้ยมีเข็มกลัดแถมมาด้วยแล้วครับผมโอ้ขอบคุณทางร้านมากเลยนะฮะแล้วก็อ่ะนี่คือสภาพกล่องที่เราได้มานะครับผมโอ้สวยงามสวยงามกว่านอกกล่องอีกนะเนี่ยสวยงามกว่านอกกล่องเออถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้วล่ะและนี่ทางร้านเขาแถมตัวเข็มกลัดดูอีโมจิอะไรสักอย่างมาด้วยใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมผมไม่ได้ติดตามอนิเมะขออนุญาตดึงนะโอเคแล้วก็นี่มีถ่ายอะไรเนี่ยมีสติกเกอร์บอกให้ถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล้องไม่มีวิดีโอไม่รับเคลมโอเคไม่เป็นไรเรากำลังถ่ายอยู่โอเคไม่รับเคลมใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมไปเคลมกับพี่เอง <laughs> ว่าไปนะฮะโอเคเรามาทำการแกะกันเลยแกะอีกชั้นหนึ่งนะฮะบอกตรงๆว่าร้านนี้เขาแพ็กเกจเขาก็ไม่ใช่แพ็กเกจเรียกว่าอะไรแพ็คสิ่งของได้ดีเลยนะฮะคุณภาพกำลังดีมากชึบอ่านี่ได้แล้วกล่องใหญ่ๆนะครับอืมกล่องโอ้โหที่จริงต้องเก็บกล่องไว้ดีๆเลยเนี่ยตอนแรกนึกว่าที่ของที่ได้มากล่องจะไม่เขาเรียกไม่สวยอ่ะแต่นี้อันนี้แบบว่าไม่มีลวดลายอะไรก็จริงแต่ดูแล้วกล่องคุณภาพมันดีอ่ะอืมจริงๆเออนี่โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการแกะเทปและก็มาเปิดดูกันเลยว่าข้างในมันคืออะไรขออนุญาตปรับกล้องนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับอ่านี่ค่อนข้างแกะง่ายเลยอันไหนวะดูด้านล่างอ๋อนี่ไงด้านล่างฟึบโอเคหนึ่งสองฟึบโอ้ เห็นหน้านี้ก็คงจะรู้กันแล้วนะฮะว่าคืออะไร นั่นก็คือสติกเกอร์คาบุโตะไฮเปอร์คาบุโตะนั่นเองนะฮะจะบ้าเลยนะฮะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เขาแถมมาด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณ อันนี้เขาแถมกับมาของอยู่แล้วล่ะโอเค และนี่ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมาก่อนเลยเนาะ เฮ้ยกล่องสวยมากเหมือน ซี เอส เอ็ม เลยนะฮะ เดี๋ยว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  ขออนุญาตทุลักทุเลนิดนึงนะครับ โอเค นี่กล่องดำเสียดายอย่างนึงก็คือตัวเนี้ยแพ็กเกจเขาอ่ะไม่ได้ทำลวดลายหน้ากล่องมาด้วยรู้สึกเสียดายตรงนี้มากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็มีอันนี้ป่ะ <laughs> เอาไว้ติดนะครับผม โอเค อันนี้เหมือนเป็นของใหม่เลยเนาะ ของใหม่ป่ะ อืม น่าจะของใหม่แหละ ของเขิงนี่แพ็คอะไรเกรดอะไรมาดี มันไม่มีเขาเรียกอะไรรอยต่อรอยอะไร ของมือหนึ่งแน่นอนนะฮะ โอเค เราก็จะทำการเปิด นี่คือสิ่งที่เรารอคอย ทำการเปิดกันเลย หนึ่ง สอง เหมือนข้าวหน้าเบนโตะเลย ชื่อโว้วสุดจัดประหลัดบอก นี่อันนี้มีคู่มือด้วย โอเค เฉลยกันแล้วว่าผมซื้ออะไรมา วันนี้นะครับผม ผมซื้อ ซี เอส เอ็ม หนึ่งจุดห้า ซี เอส เอ็ม Kabuto Sector นั่นเองนะครับผม เออ นั่นแหละพอดีผมมองไม่เห็นกล้องเนาะ ถ้ากล้องเอียงไงก็ขอโทษด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ครับผมซื้อ ซี เอส เอ็ม Kabuto Sector หนึ่งจุดห้า นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นงานจีนนะ ไม่ใช่งานแท้นะครับผม แต่เห็นเขาบอกว่าคุณภาพดีกว่างาน ดี เอ็กซ์ มาก ไม่ใช่งาน ดี เอ็กซ์ เขาเรียกอะไร ดีกว่างานบันไดมากเลยนะครับผม โอ้ ก็เลยลองมาซื้อดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ ผมนี่อยากใส่ถุงมือมากเลยอะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห กล่องสวย แพ็กเกจสวย คุณภาพกว่านะ <laughs> แต่ของเขาแพ็กเกจจะดูสวยกว่า เพราะว่ามันมีพวกลายนู้นลายนี้มาด้วยนะฮะ โอเค ต้องค่อยๆแกะเนาะ เป็นของ ซี เอส เอ็ม ชิ้นแรกเลย ที่ได้ซื้อมานะครับผม เพราะว่าเคยอยากได้มาตั้งนานแล้ว ซี เอส เอ็ม แต่ตอนนั้นเป็น ดี เอ็กซ์ เนาะ เวอร์ชั่นแรก อยากได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว อุ๊ย กล่อง เฮ้ย เฮ้ย เราแกะถูกไหม เฮ้ย ของมือหนึ่งจริงด้วย ดูสิ ยังไม่มีรอยฉีกรอยอะไรเลย เออ ดีอ่ะ โอ้โห แล้วราคา ราคาโอเคด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ สุดจัดประหลัดบอกจริงๆ อืม สวยจริงๆด้วย โอ้ มาดูตัวเซกเตอร์กันก่อน ดูสิครับ โอ้โห เงา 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 อยากใส่ถุงมือ <laughs> อยากใส่ถุงมือ ขอใส่ถุงมือก่อนนะครับ โอ้ย ของใหม่ ของใหม่เว้ย เฮ้ย สุดยอดว่ะ เฮ้ย ฮันแน่ โอ้โห ลงสีได้อะไรโหมันของ ดี เอ็กซ์ เลย เฮ้ย อันนี้ก็แก๊กๆเนาะ หรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แก๊กๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สปริงมันดีว่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ ไอ้นี่ขึ้นอ่ะ โอ้โห ถ้าเล่นแรงนี่ <laughs> กลัวพังมากบอกตรงๆไหนก็ดูข้างในสิ เฮ้ย ข้างในแกะยากอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เออ เอ้ย ข้างในมีรอยขาวๆตรงนี้ด้วย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า นี่นี่นี่เอ้ย สวยว่ะ เออ เออ ของงานจีนนะเนี่ย เอ้ย สวยจริง โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงไหนก่อนดี วางไว้บนเตียงแล้ว <laughs> ต่อไปเราจะมาดูอีกอันหนึ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ จุด จุดที่ ดี เอ็กซ์ ไม่มีเนาะ ก็คือตัว Clock Up นั่นเองนะครับผม
Wow.
กล้องเห็นปะเนี่ย ตัว Clock Up อันนี้เนาะ อันนี้เขาจะมีที่คั่นฐานมาให้เนาะ อุ้ย ที่คั่นฐานก็ งั้นงั้น <laughs> งั้นงั้น อุ้ย ใส่ถุงมือแล้วหยิบไม่ออก โอเค อ่า เอาดึงที่คั่นฐานออกแล้วเนาะ เก็บไว้ เก็บไว้อย่างนั้นแหละ เฮ้ย นี่ เป็นไง เดี๋ยว เออ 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 เข้าใจละ เออ เอ้ย แจ๋วแจ๋วชอบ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  เฮ้ย ชอบระบบ Clock Up เขามาก แล้วก็ดูดูที่หัวเข็มขัดเนาะ อ่า หัวเข็มขัดก็เป็นเมทัลลิกเนาะ เฮ้ย เป็นเงาด้วยว่ะ โห เราจะดูแลไหวไหมเนี่ย <laughs> ดีกว่างานดี เอ ซี เอส เอ็ม ของแท้อีก อันนี้ก็จะเป็นที่ล็อกเนาะ แล้วก็อันนี้ตัว Clock Up อีกอันแต่ไม่มีเสียงเนาะ แล้วมาดูสายเข็มขัดทุกคน เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นแต่ของอันนี้ของจริง โอ้โห สุดจัดประหลัดจริงๆ สายนี่ก็แบบ อุ๊ย อุ๊ย สาย หนักอยู่นะ <laughs> ก็หนักนิดนึงอะ พอมีน้ำหนักอะเนาะ แล้วแบบดูฟังเสียงก็รู้นะฮะ โอเค เข็มขัดสองเส้นนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แต่เรา เราไม่โฟกัสกับตรงนั้น เรามาโฟกัสกับตัว Zecter ดีกว่า นะฮะ นี่ Kabuto Zecter เดี๋ยวลองดู อันนี้ต้องถอดถุงมือแล้ว เพราะว่าอยากใส่ อยากลองเล่นแล้ว เอ๊ะ เขามีฐานมาให้ปะ เพราะว่าเหมือนนี่ไง เขามีฐานมาให้ด้วย นี่เป็น สอง เอ เอ้ย สาม เอ สองก้อนนะฮะ เอ้ย สี่ก้อน โอ้ตกเลขอีกแล้ว แต่ว่าเราไม่ใช้นะฮะ เราอยากลองใช้ของ เอ้ย มันคงไม่พังเนาะ อ่ะ เรา เราลองใช้ไอ้ที่เขาให้มาก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวกลัวใช้กระถางอื่นแล้วเดี๋ยวมันเจ๊งนะฮะ เดี๋ยวไม่คุ้มอีก โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ถ่านไงวะ อ่า มันดึงได้เลยครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยว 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 ขออนุญาตนะ ถ่านก่อนนะจ๊ะ คัตเตอร์ไปไหน คัตเตอร์ไปไหนวะ <laughs> อ๋อ อยู่นี่เว้ย เฮ้ย วางซะเสียเลย แต่ขอ ขอใส่ถ่านก่อนนะฮะ เอ๊ะ อันนี้ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดเหรอ อ๋อ นี่ไงสวิตช์ปิดเปิด เฮ้ย เสียงมัน เดี๋ยวลองมาเล่นกันที อันนี้เวอร์ชันแรกนะ อันนี้เวอร์ชันแรก เดี๋ยวลองมาเล่นกับตัวนี้ดู เฮ้ย ชอบแจ๋ว แล้วก็เป็นอีกโหมดหนึ่งนะ เป็นโหมดเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ที่เราต้อง อยู่ตรงนี้แล้วก็ เออ เอ้ย สุดยอด เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลอง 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 เฮ้ย เฮ้ย คิดถูกแล้วที่ซื้ออันนี้มา เฮ้ย สวยด้วย แล้วก็ เฮ้ย สุดยอด มีพุทออน เฮ้ย สุดยอดจริงๆ